เผยโฉมหน้าแฟนสาวของเขา ปีเตอร์ คอร์ปไดเรนด้านหลังเผยเส้นทางรักใหม่กับสาวนอกวงการล่าสุดเจ้าตัวยอมเปิดหน้าแฟนออกสื่อแล้ว แต่หักมุมสุดๆ นักแสดงหนุ่มยิ้มสวยพ่วงตำแหน่งคุณพ่อลูกสองปีเตอร์ คอร์ปไดเรนด้านหลังเพิ่งเปิดเผยเรื่องราวความรักครั้งใหม่กับแฟนสาวนอกวงการในรายการแฉเมื่อช่วงปลายปี 2566 โดยบอกว่าเจอกันเพราะพรหมลิขิตจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจแบบคนคลั่งรักสุดๆ รู้จักกันมา 2 ปีแต่ความรู้สึกเหมือนนานกว่านั้นเลย เพราะทุกอย่างมันเข้าล็อกได้ดีมาก เพราะแฟนสาวของปีเตอร์เป็นคนนอกวงการทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงฝ่ายหญิง จึงไม่ขอออกสื่อ ฉะนั้นหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเขาก็จะเห็นว่าปีเตอร์ลงภาพกับแฟนเพียงแค่เงา หรือมีสติกเกอร์บังไว้หรือบังช็อตมาเพียงแค่มือเท่านั้น แต่ล่าสุดปีเตอร์ได้ลงภาพของแฟนสาวแบบเต็มๆ ไม่มีกัก ไม่มีสติกเกอร์บดบังใบหน้าแต่ก็ยังมีความฮาความพีคมากๆ เพราะมีผมบังใบหน้าแทน ซึ่งปีเตอร์ได้เขียนบอกไว้แบบฮาๆว่า หลายคนทักว่าทำไมลงรูปแฟนแล้ว ต้องแปะสติกเกอร์ปิดหน้าด้วย ไม่แปะก็ได้ครับ น่ารักมากจุ๊บๆนะ เป็นการเปิดตัวได้พีคและฮามากๆ หลายคนทักรัวๆไปเลย